สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะมารีวิว Fast นะคะ X กับ Major ก็นี่ก็จะเป็นของสะสม Fast นะคะ จะเป็นพวกแก้วพวก bucket ต่างๆนะคะ ที่เรามีนะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเรามีอะไรบ้างนะ ของทั้งหมดยังเป็นของสะสมนะคะ ยังไม่มีปล่อยนะ ก็เอามารีวิวพรีวิวให้ดูกันเฉยๆนะคะ บางอย่างอย่างเช่น อันเนี้ยก็คือแกะไม่ได้นะ เราแบบไม่อยากให้ฝุ่นมันเข้าเลยก็เลยเก็บแบบเดิมๆเลยที่ได้มานะ ห่วงมาก เดี๋ยวเรามาดูอันแรกเลยดีกว่า อันนี้น่าจะเก่าสุดที่เรามีแล้วมั้งรุ่นพี่ให้มานะคะ ก็เป็นของปี 2019 นะ เท่าที่ search ดูเป็นของ Hobbs and Shaw นะคะ อันนี้จะเรียกว่า lighting cup นะคะ เซตนี้ก็จะมีเป็น bucket ด้วยอีกอันนึง แต่ว่ารุ่นพี่ไม่ได้ให้มานะคะ ด้านหลังก็ใส่ถ่านนะ นี่ด้านล่างจะเขียนว่า Keep Calm and Drive Fast นะคะ เก่ามากๆเลยทุกคนดูสิ เนี่ยสีมันลอกหมดแล้ว แต่เราก็แบบยังเก็บไว้อยู่ อันนี้เป็นแก้วครับนะคะ แก้วบวกกับถัง bucket เนี่ยช่วงที่เปิดตัวอยู่ที่ราคา 320 บาทค่ะ เป็นของปี 2019 เดี๋ยวเรามาดูถัดไปกันเลยเซตคู่นี้นะคะ อันนี้จะเป็นเครื่องยนต์ V8 นะคะ นี่ทุกคนดู เป็นปรากฏการณ์ห้างแตกนะคะ ที่คนเขาแบบตามหากันให้ควักเลยแบบเรียกได้ว่า pre-order รวมถึงราคา resale เนี่ยพุ่งไปแบบแทบจะอันละ 500 เลยนะคะนี่ แล้วก็นี่เป็นแก้วเกียร์นี่เป็นเครื่องยนต์ V8 นี่เป็นแก้วเกียร์นะคะ แก้วเกียร์เนี่ยกิมมิกมันคือน่ารักมากๆนี่ มันก็เป็นเกียร์จริงๆอะทุกคน นี่ตรงนี้ มันก็เลื่อนซ้ายเลื่อนขวาได้จริงน้องแบบน่ารักมากๆ เราแบบซีลเก็บไว้อย่างดีเลย เดี๋ยวเรามาซีลเก็บข้างบนอีกทีหนึ่ง ตอนราคาเปิดตัวเนี่ยนะคะ แก้วเกียร์จะอยู่ที่ 250 บาท ส่วนเครื่อง V8 เนี่ยจะอยู่แค่ 350 บาท หรือ 320 บาทเนี่ยแหละค่ะทุกคน หายากมากๆ แต่เราได้มานะคะ คู่นี้เป็นราคา เรียกได้ว่าซื้อที่หน้าโรงเลยดีกว่า ใช่เราโชคดีมากๆ อันถัดไปนะคะเป็นเทอร์โบนี่น้องจะเขียนว่า Ultimate Boost นะคะนี่ ที่น้องสภาพใหม่กริบแบบนี้คือเรายังเก็บไว้ในถุงแบบนี้ อย่างดีเลย แต่ถ้าอันไหนที่แบบไม่มีถุงเราก็จะซีลไว้กับแรปนะคะ ก็เทอร์โบเนี่ยจะอยู่ที่ราคา 390 นอตก็ 390 นะคะ เรามีครบทั้ง2สีเลย นี่ก็เป็นสีแดงแล้วก็เป็นสีน้ำเงินนะคะ กิมมิคก็คืออยู่ตรงนี้ ไอเข็มเนี่ยมันก็พอจะเลื่อนได้นะคะ แล้วก็ตรงใบพัดตรงนี้ก็เลื่อนได้เหมือนกัน ซึ่งขนาดมันใหญ่แล้วก็แบบสมราคามากๆทั้งสองอย่างเป็นแก้วนะคะ ใส่น้ำแล้วก็ส่วนอันนี้เป็นถังป๊อปคอร์นนะคะ เป็น bucket ทั้งหมดก็ได้มาในราคาหน้าโรงเหมือนเดิมนะคะ มาถึงของที่แพงที่สุดแล้วก็หวงที่สุดแล้วก็หายากที่สุดนะคะ ก็จะเป็น Dom's Car นะคะ ก็จะเป็น bucket set ไอเซตนี้ บอกเลยว่าบอบช้ำกันมากๆนะคะสำหรับราคานักเรียนอย่างเราก็คือจะอยู่ที่ราคา 690 บาท ซึ่งเซตนี้เราจะได้เป็นแก้ว1ใบ แล้วก็เป็นกล่องป๊อปคอร์น1อันเหมือนกันนะคะ แต่ว่านี่เรามีไปดูมาก็ซื้อหลายเซตก็จะมีอันนี้3อันนี้2นะคะ นี่ทุกคนเราแบบไม่กล้าทำอะไรน้องเลยแต่เราก็อยากถ่ายเก็บไว้ให้ดูเพราะเราก็ว่าเราก็มีมากพอสมควรแหละ ล้อหรือว่าถุงข้างนอกแทบจะไม่มีรอยไม่มีลากไม่มีอะไรทั้งสิ้นนะคะ เราขอโทษจริงๆทุกคนเราไม่สามารถแกะให้ได้เราทำได้แค่พรีวิวให้ได้ดูนะ ใจไม่ถึงจริงๆทุกคน ไม่ได้จะเก็บไว้ขายกล่องราคาอะไรนะ แต่เราแบบยังสะสมอยู่อะทุกคนดูสิมันสวยมากเลย อันนี้เราถือโทรศัพท์ข้างนึงแล้วก็ใช้มือนึงถือน้องนะ เสียงมากๆนะคะ นี่ที่ล้อ สวยมาก เราโชคดีมากที่เราได้ราคาหน้าโรงทุกอันเลยนะคะ แล้วก็ได้มาในสภาพที่สวยมากๆ เราแบบได้เลือกอันที่ดีที่สุดไว้นะคะ นี่ เรียกได้ว่าแทบไม่มีตำหนิเลยนะคะอันนี้ ทุกๆชิ้นของเราที่เรามีเหมือนกันแทบจะไม่มีตำหนิเลย ยกเว้นว่าจะเป็นอันเนี้ยเก่าปี 2019 คือรุ่นพี่เอามาให้นะคะ ก็มันเก่าแล้วเนาะ แต่ว่านี่คือพวกของใหม่ๆพวกเนี้ยเราจะแบบเลือกอันที่แบบไม่มีตำหนิมาเลย สวยมากทุกคน นี่แบบถ้าใครมีนี่เรารู้สึกว่าคุณแบบเก่งมากๆเลย เพราะตอนที่เราได้มาเราก็รู้สึกว่าเราเก่งมากๆนะคะ นี่อันนี้เราก็มาอวดกันเนาะ ก็มาแชร์จอยๆแบ่งประสบการณ์กันนะคะ หรือถ้าใครต้องการเคลียร์บ้าน อยากจะส่งมาให้น้องเก็บรักษาไว้ก็ยินดีนะคะ ทุกคนสามารถแบบทัก inbox เพจMALINTมาได้เลยนะคะ เดี๋ยวน้องจะขอรับมาดูแลต่อนะ ขอบคุณค่ะ
อันนี้ก็เป็นตัวแถมนะคะที่ลงให้ดูก็เป็นเรื่องของ Black Adam นะคะ ก็เป็นอีกตัวหนึ่งเหมือนกันที่อยู่ในเครือเนาะถึงจะเป็น เรื่องซูเปอร์ฮีโร่แต่ว่าเขาก็ได้เล่นแสดงเรื่อง Fast อยู่เหมือนกันนะคะ ก็ตัวนี้นะคะ 590 บาทได้ราคาหน้าโรงเหมือนกัน ก็เวลาเราตั้งเราก็จะตั้งใกล้ๆกับเซตของ Fast นะคะ ก็น้องก็ น่ารักมากๆเหมือนกัน <laughs> ค่อนข้างจะเหมือนตัวจริงเลยทุกคนดูสิ
นี่นะคะเป็นที่มาของคำว่าเล่นแล้วเก็บด้วยนะคะ นี่ก็ ซีลเก็บไว้เหมือนเดิมแล้ว ก็เท่าที่จะทำได้เนาะเราไม่มีตู้โชว์ไง แต่เรามีของแล้ว แล้วก็ต้องซีลเก็บทุกอย่างไว้นะคะ กันฝุ่น ข้างนอกมันยังพอ เปลี่ยนใหม่ได้นะคะ แต่ว่าถ้าฝุ่นเข้าไปแล้วนี่คือ มันค่อนข้างจะดูแลยากพวกตามซอกนะคะ แล้วก็ความเก่าความรอยอีก แล้วก็จะใช้การ ซีลเก็บไว้นะคะ วันไหนรู้สึกเก่าๆก็แค่เอา แรปออกแล้วก็ใส่ใหม่นะ น้องคนนี้เรียกได้ว่า2ชั้น มีแนวโน้มว่าจะ ซีลเก็บฝุ่นอีกรอบนึงด้วยนะ <laughs> ก็ไม่กะจะ เอาไปให้ใครดูแล้ว เพราะว่าถ้าไม่เก็บไว้ในตู้กระจกโชว์นะคะ นี่ก็รอแม่ทำอยู่นะ บ๊ายบาย